สวัสดีค่ะ วันนี้ครูสังคมน่ารักพามาศึกษาพระประจำวันเกิด วันอังคารค่ะ พระประจำวันอังคารคือ พระปางไสยาสน์หรือพระนอนค่ะ ลักษณะของพระพุทธรูปปางไสยาสน์พระพุทธรูปอยู่ในพระอริยาบถนอนตะแคงขวา พระบาททั้งสองข้างซ้อนทับเสมอกัน พระหัตถ์ซ้ายทาบไปตามพระวรกาย พระหัตถ์ขวาตั้งขึ้นรับพระเศียร และมีพระเขนยหรือหมอนรองรับ บางแบบพระเขนยวางอยู่ใต้พระกัจฉะหรือรักแร้ค่ะ ความเป็นมาของพระปางไสยาสน์หรือพระปางปรินิพพาน เป็นพุทธประวัติตอนที่พระพุทธองค์ได้รับสั่งให้พระจุนทะเถระปูอาสนะลงที่ระหว่างต้นรังคู่หนึ่ง แล้วทรงประทับบรรทมแบบสีหไสยาสน์ตั้งพระทัยไม่เสด็จลุกขึ้นอีก แต่ก็ยังได้โปรดสุภัททปริพาชก เป็นอรหันต์องค์สุดท้าย ก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพาน พุทธศาสนิกชนเมื่อรำลึกถึงการเสด็จปรินิพพานของพระองค์ จึงได้สร้างพระพุทธรูปปางนี้ขึ้น เพื่อบูชาพระพุทธองค์ บทสวดมนต์บูชาพระประจำวันอังคาร ติหังจโตโรทินัง สวดวันละ8จบจะเกิดผลดี หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องครูสังคมน่ารักค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ